นะคะ ฉะนั้นเราภาคสามสามห้าศูนย์อย่าลืมค่ะ เรามาร่วมมือร่วมใจกันช่วยคนของเราบ้าง ขอเชิญค่ะท่านค่ะ
ครับกลับเรียนท่าน อดีตผู้ว่าการภาค นั่งอยู่ไหนเนาะ เพื่อนเพื่อนเก่ากันฮะ <laughs> ยินดีที่ได้มาพบท่านครับท่านมิตรโรเทเรียน ท่านสมาชิกโรตารี่จากหลายๆแห่งนะครับแล้วก็ชุมชนแล้วก็ลูกๆหลานๆที่นี่ครับ พวกเรา วันนี้ เดินทางมาจากจันทบุรี ตั้งแต่วันวันศุกร์วันพฤหัสวันศุกร์ เราเชิญคุณครูไปอบรมคุณครูสองท่านที่อบรมอยู่ไหนเนาะ ด้านไหนนะครับเชิญไปอบรมที่ เดี๋ยวเชิญเลยหน่อยๆนะครับเชิญไปอบรมที่ขอนแก่นสองวัน วันพฤหัส และวัน วันศุกร์นะครับแล้วก็ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์พวกเรากับคณะทั้งฝรั่ง ญี่ปุ่นด้วยนะฮะญี่ปุ่นกลับไปแล้วและอินโดนีเซียก็กลับไปก่อน ได้เดินทางไปมอบห้องสมุดตั้งแต่บุรีรัมย์กระสังนะครับจนถึงตราดเมื่อวานเราอยู่ที่ตราดเมื่อเช้าก็อยู่จันทบุรีก็มอบห้องสมุดไปสามแห่ง และวันนี้ก็ดีใจมาถึงนี่ ปลื้มใจมากกับผลงานของสโมสรโรตารี่กรุงเทพไชน่าทาวน์ จริงๆท่านประวัติเมลให้ผมเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันรกมากเลย ผมยังถามสมาคมไทยสร้างสรรค์บอกเอาทำไมพวกคุณเอาห้องสมุดผมไปตั้งอยู่ตรง อะไรที่มันรกเหลือเกิน แม้มาวันนี้ผมแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ มันสภาพมัน มันผิดไปเลยอะนะฮะ แต่ก็ได้ทราบเมื่อกี้ว่าได้รับความเมตตาจากพระองค์ท่าน ก็นับเป็นบุญของ ชุมชนแถวนี้ <coughs> แล้วก็เชื่อว่า สิ่งที่พวกเราโรตารี่ได้ทำอยู่นี่นะครับ มันจะช่วยเด็ก เพราะพระองค์ท่านก็เห็นประโยชน์ตรงนี้จริงๆ โครงการห้องสมุดเพื่อเด็กและครอบครัวเนี่ย เราเริ่มเมื่อห้าปีที่แล้วครับ เราเริ่มเมื่อห้าปีที่แล้วที่ภาคสามสามสี่ จนห้าปีติดต่อกันเนี่ยเราทำโครงการนี้มาตลอด ไม่ได้หยุดทุกปี ตอนเริ่มต้นมีสโมสรในภาคสามสามสี่ ร่วมโครงการสองสโมสร แก่นคูนและนครราชสีมา ท่านสิริก็มานะฮะ มีแค่สองสโมสร เราก็ ก็ทำไปเรื่อยๆ ปีนี้นะครับ ครั้งที่ห้ามีสโมสรร่วม ยี่สิบห้า สโมสรในภาคเรา แล้วก็ได้มอบหนังสือไปแล้วทั้งหมดประมาณ หกหมื่น เล่ม มีห้องสมุดที่เกิดขึ้นใหม่ ทั้งหมดประมาณ สองร้อย แห่ง คุณครูเข้าอบรม เกือบ เจ็ดร้อย คนที่อบรมนะครับ การมอบห้องสมุดเนี่ย หลายๆคนก็คิดว่า เราซื้อหนังสือแล้วก็เอาไปให้เขา ถ่ายรูปแล้วเราก็กลับบ้าน แต่การให้หนังสือเด็ก เป็นหนังสือพิเศษครับ เราจะต้องถ้าหนังสืออย่างนี้ถ้าท่านดูเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ย บางทีเราจะมีตัวอักษรไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง จะมีเป็นรูปภาพ ถ้าหากว่าเราไม่เอา ไม่มีการฝึกอบรมการใช้หนังสือเนี่ย เราเอาไปให้ก็เหมือนกับกระดาษเปื้อนหมึกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ย จึงเน้นความสำคัญที่ทั้งสองท่านนี่แหละครับ เราจะต้องให้แต่ละศูนย์แต่ละโรงเรียนที่ได้รับโครงการเนี่ยส่งบุคลากรไปอบรม สองวัน แล้วก็นำความรู้นั้นกลับมาใช้ <coughs> โดยโครงการเนี่ยจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่าง ทั้งการเดินทาง ที่พัก โรงแรมที่พัก การอบรมฟรี อาหารฟรีทุกมื้อนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นหัวใจ เพราะว่าหนังสือนั้นถ้าหากเอามาตั้งไว้เฉยๆ ไม่มีคนให้คำแนะนำนี่นะครับ เด็กๆ เด็กๆเขาอ่านหนังสือไม่ได้หรอกครับ ห้องสมุดเด็กเนี่ย มีหนังสือเยอะแยะ แต่หนังสือเหล่านี้เนี่ยมีไว้เพื่อให้ ผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟัง มี มีการสำรวจนะครับ ทางการแพทย์เนี่ยบอกว่าเด็กเนี่ย พัฒนาการสมองเนี่ยตั้งแต่เจ็ดเดือนจนถึงเจ็ดขวบ พัฒนา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการศึกษาประเทศเรามันเริ่มปหนึ่ง เด็กเจ็ดขวบไปแล้ว แล้วจากเจ็ดขวบลงมาล่ะ ใครจะดูแลเขา ลูกหลานเราที่อยู่ใน เมืองมีพอมีเงินเนี่ย เราดูเขาพ่อแม่เขาดูแลได้นะครับ แต่ว่าลูกหลานเราที่ จะต้องหาเช้ากินค่ำหรือหาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้เนี่ย ให้เขาไปซื้อหนังสือเล่มละสามร้อยบาทก็ซื้อไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในฐานะที่ พวกเราเป็นองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งในชุมชนเนี่ย เราพอจะช่วยเขาได้เนี่ย เราน่าจะช่วยเขาบ้าง